แม่มะลิเปิดครัววันนี้เราจะไปทำแกงป่าหัวปลีไม่ใส่กะทิ แกงแบบบ้านๆ ทางภาคเหนือของเราทุกคน เตรียมวัตถุดิบเรียบร้อย นี่คือใบชะพลูที่ปลูกเอง คืองามมากๆ ทุกคน เด็ดมาจากต้นสดๆ แบบนี้เลย ล้างทำความสะอาดแบบนี้เลย เราก็มาล้างหัวปลี ทำความสะอาดหัวปลีแบบนี้ ลอกเปลือกที่แก่ๆ ออกให้หมดแบบนี้เลยนะทุกคน แล้วเหลือข้างในที่อ่อนๆ ไว้แบบนี้ แล้วเราก็หันมาล้างทำความสะอาดผักต่างๆ ที่เราจะนำไปใส่แกงป่าหัวปลีนะทุกคน ใครที่ชอบผักอะไรใส่ลงไปได้เลยนะ มะลิก็จะใส่ใบชะพลู มะเขือเทศ มะเขือพวง ถั่วฝักยาว ใครชอบผักอะไรใส่ลงไปได้เลย แล้วมะลิจะแกงกับกระดูกซี่โครงหมูอ่อนแบบนี้ เราก็เอากระดูกซี่โครงหมูอ่อนมาล้างทำความสะอาดสัก 2-3 น้ำนะทุกคน ล้างทำความสะอาด มะลิจะล้างด้วยเกลือ แล้วก็ตบท้ายด้วยมะนาวนะทุกคน ใครมีมะนาวใช้มะนาวล้างได้เลย ใครมีมะกรูดใช้มะกรูดล้างได้เลย เพื่อเป็นการดับกลิ่นคาวของเนื้อหมูที่เราจะนำไปแกงนะทุกคน หลังจากนั้นเราก็มาหั่นวัตถุดิบต่างๆ ที่เราจะใส่ลงไปในแกงนะ ไม่ว่าจะเป็นถั่วฝักยาว มะเขือเทศ มะเขือพวงนะ เราหั่นให้เรียบร้อยแบบนี้เลย เตรียมวัตถุดิบให้พร้อมทุกคน แบบนี้เลย ทำง่ายๆ ใครทำก็อร่อย อยู่ที่บ้านก็ทำได้ อยู่หอ อยู่คอนโด อยู่อพาร์ตเมนต์ ทำได้ง่ายๆ ทุกคน วัตถุดิบที่เราเตรียมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน ก็จะประมาณนี้เลย เรามาเริ่มลงมือทำกันเลยทุกคน ขั้นตอนแรกเรานำพริกกระเทียมลงไปโขลกแบบนี้ หอมแดงด้วย แล้วตามด้วยเกลือแบบนี้ทุกคน โขลกโขลกไปแบบนี้เลย นี่เลยให้ละเอียดแบบนี้ แล้วหลังจากนั้นใส่กะปิลงไปทุกคน โขลกให้เข้ากัน แล้วหันไปตั้งหม้อแบบนี้เลย ตั้งน้ำค้างไว้แบบนี้นะ หลังจากนั้นใส่ตะไคร้ลงไปแบบนี้ ตามด้วยพริกแกงที่เราโขลกนะทุกคน หลังจากนั้นก็ใส่หมูที่เราหั่นไว้แบบนี้เลย รอให้น้ำเดือดนะทุกคน พอน้ำเดือดเสร็จเราก็มาทุบหัวปลีแบบนี้ เราจะเอาเฉพาะข้างในหัวปลีนะทุกคน เขามีความอ่อน มีความนิ่ม กินแล้วอร่อยฟินมากๆ ทุกคน แล้วหลังจากที่เราใส่หัวปลีลงไปแล้ว เราก็มาปรุงรสกันเลยทุกคน ใส่รสดีลงไป น้ำปลาลงไป อายิโนะโมโตะนิดนึง แล้วตามด้วยผักที่เราจะใส่ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะใส่มะเขือเทศแล้วก็ใบชะพลูลงไปแบบนี้นะทุกคน ที่ใส่ใบชะพลูแล้วก็มะเขือเทศทีหลัง เพื่อไม่ให้ใบชะพลูแล้วก็มะเขือเทศเขามีความเละจนเกินไปนะทุกคน นี่เลยขั้นตอนสุดท้ายก็เด็ดใบมะกรูดใส่ชิมรส แค่นั้นนี่สุกแล้ว หน้าตาก็จะประมาณนี้ทุกคน ใครทำก็ได้ ทำง่ายๆ อร่อยด้วย ลองไปทำดูกันนะ ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟ